โอ้ย ฝรั่งมักกะปิป่ะ โอ้ โตต๋ายละฮะ มันก็หื้อเสี้ยงกับกะปิ ฉิบหายกับกะปิ แต่น้อยเดียวพออ้าย ครับผม โอ้ย
นี่ครับเนาะ
โอ้ย หนักไป ขออ้อมหน่อย ครับผม โอเค มอกแงมอ้าย อื้อหือ สุดยอด ครับผม โอ้ย สะเด็นใส่เสื้อใส่ผ้า หารูปๆ ระเบิดมา อะจืบ ครับผม มาปะกั๋นแล้วนะครับ สำหรับคลิปทำอาหาร
พ่อครัวหัวป่า
เออ ใช่
กระทะเหล็ก
อ๋อ แม่น พ่อครัวหัวร้อนกระทะหรูนะครับ มา วันนี้เรามาทำเมนูยำเห็ด ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านน่าจะบ่เกยหันเห็ดชนิดนี้นะครับ เห็ดชนิดนี้ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าเห็ดจั่น บางตี้เปิ้นฮ้องว่าเห็ดตี๋นแรด แต่ว่าภาคกลางนะครับ ตี้เปิ้นฮ้อง ศัพท์ฮ้องกั๋นก็คือเห็ดอะหยังก็ ตับเต่าขาว
เออ
เป๋นเห็ดตับเต่าขาวครับ เซาะกิ๋นค่อนข้างจะยากนะครับ บ่ใจ้เห็ดปี้น้องหลายเน่อ
เซาะยาก
เซาะยากครับผม มา เดี๋ยวเฮามาติดตามชมก๋านทำยำเห็ด
วิธีก๋านทำครับ
กั๋นเลยครับผม
ครับ
ไป อะจื๊บกั๋นเลย
อะจื๊บ
บันเทิงป้อ มา จะเยียะก่อ ก็จะเยียะเลย มา เดี๋ยวจะได้ตันกิ๋น มันก็มันจะมืดจะค่ำไปก่อน มา ไปมา
โอ้ย เสมสวัสดีครับลุงชัยสวัสดีครับผม
โอ้ มา
มา มาเว้ย
โอ้
โอ้ ลุกตังใดมาละ
บ้านครับอ้าย
บ้าน
หิวข้าวพอดีครับนี่
ผู้ดังดีด่ะ
โอ้
ครับผม มา
เนี่ย อยากกิ๋นครับวันนี้
มาก็ดี เนี่ย อ้ายจะเอาเห็ดมายำนะ
โอ้
ตั๋วเกยกิ๋นก่อเห็ด
เกยครับ
ตี้มันเกยตังใดมาละ
มันอย่างมันใหญ่เอี้ยมเหลือครับอ้าย
อ๋อ นี่ลูกมันนะ
ลูก
อันนี้ลูกมันอยู่ โอ้ อันนี้ลูกมัน ปวดหัวถ้าป้อมันนี่อันบอกบ้าน แม่มันอันใหญ่นะ ถ้าเอาปล่อยไว้นะ
ได้สักสองหม้ออยู่ได้เนาะ
เออ ได้ อันนี้อ้ายกิ๋นก็ประมาณจ๊อนเดียวก็เสี้ยงลึงอ่ะ คนเดียวนะ คนเดียวนะ กิ๋นคนเดียว จ๊อนเดียวหมดละ ไอ้มัก ไอ้มัก
เนี่ยเลยครับอ้าย ผมมาฝากต๊องแต่วันนี้
โอ้
เนี่ยเลยครับ เนี่ยเลย
เนี่ยนี่ก็ เนี่ยตี้มันก็จะได้ มันก็ถ้าเนี่ยไปคิงอยู่ มันก็จะเสี้ยงไปเห็นแล้วก็ว่าเนี่ย โอ้ พูกบ่ เอาไว้เนี่ยพูกอยู่
วันเนี้ยกะ วันเนี้ยกะ
ก็คิงมานี่
ก็มาแล้ว
ก็จะเนี่ยละ
ก็วันเนี้ยครับ
ไม่ได้ ไม่มี
ก็ผมเนี่ยหื้อก็ได้
โอ้ ปอบ่ได้กิ๋นนะ
บอกเห็ดบ่ได้
โอ้ บ่เอา ถ้าคิงปิ๊กมาได้บ่ ไอ้เนี่ยมาแอกอะ
มันพูกบ่ครับ ปิ๊กอะ
โอ้ ถ้าคิงปิ๊กพูกให้เนี่ยพูกเนาะ เออ ต้องมันมา ไม่ได้หักเลียดใหญ่
บ่น่ากะ
ไม่ได้กิ๋น ลองคิงปิ๊กว่าก็เนี่ยเนาะ
โอ้ ผมมากิ๋นเห็ดก็ได้ ผมขอซดก้าน้ำอะ
โอ้ ไปได้ อย่าผู้ชายอย่ามักน้ำมัน
ก็ผักมึงจะนักเนี่ย แบ่งผมหน่อยก็ได้เหรอ
โอ้ ไอ้ตึงมักตึงผักตึงเห็ดนะ
มักหมด
ไอ้นี่มักน้ำ
เออ
ได้ใหญ่
ก็กิ๋นข้าวบ่ได้ก็ได้ครับหิวข้าวเดี๋ยวนะ
โอ้ ข้าวยัง
ข้าวก็ซ้ำมามี
ข้าวยังบ่ใจ้มีเตื้อ
เออ
ก็เดี๋ยวนึ่งกำเดียว
โอ้ มันเสียเวลา หลัวก็ยังมีเนี่ย
เออ มา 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 เดี๋ยวผมไปโบ๊ะหลัวให้แล้วไป ดังเลยก่อ
ไปแล้วปะ ยิงปิ๊กไปเป๋นน้ำ
เออ ดังไฟเลยก่อ
ยิงปิ๊กไปเป๋นน้ำแล้ว
เออ
ง่าย ได้ยิงปิ๊กไปก็จบละ ยิงไปชอบกิ๋นอย่างอื่นเนาะ
เออ ถ้ายิ่งปิ๊กนะ เฮาได้กิ๋นกั๋นสองคน
แหมยะ
พวกผมกิ๋นตวยสามคนไม่เป๋นใหญ่ ผมเยียะคนเดียวละ ไปละอันน่ะ
ว่าไปใหญ่ล้ำเหลือปะ ไล่ปิ๊กก็บ่ปิ๊ก เอาเห็ดหาไปเยียะบ่ละ หาว่าเสี้ยงกับมันเนี่ย
ก็แน่ว่า เยียะได้
โอ้ เมาก็เถียงกั๋นอยู่ฮะ คนเฒ่าสองคน โอ้ เสร็จผมตี้ผมเยียะคนเดียว บ่เยียะมันก็มา ผมเยียะคนเดียวเนี่ย โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน เยียะคนเดียวอยู่ โอ้ นี่ล้ำเหลือคนเฒ่าบ้านนี้ ดังคนเดียวว่ะ เยียะคนเดียวว่ะ โอ้ ข้าวก็หิวเว้ย โอ้ สบายกั๋นแต๊ คนเฒ่าสองคน จะคงจะไข่แหกก็ได้ซอยคนเดียว โอ้ ดีแต๊
เสร็จหรือยัง อยากละ
เดี๋ยวก่ะอ้าย เดี๋ยวก่ะ เดี๋ยวก่ะ
แหมเมินก่อ
แหม 20 นาทีครับ ได้กิ๋นแน่
โอเค แหม 20 นาทีเนาะ
แม่นครับ
นวดมาบีบ ได้หรือยัง ครบหรือยัง 20 นาที
เดี๋ยวก่ะอ้าย เดี๋ยวก่ะ เดี๋ยวก่ะ ก่ำลังซอยเนี่ย
ยังมาเมิน ถ้าเป๋นอ้ายเยียะนะ ได้กิ๋นแล้วเนี่ย ถ้าอ้ายลงมือนะ ได้กิ๋นละ
สบายนะครับเนาะ อ้ายเสมเนาะ
20 นาทีอะ
20 นาที
ได้หรือยัง
เดี๋ยว โอ้ย ยังบ่เถิงนาทีเตื้อ
แหม นี่มาเลย เปาะ
เดี๋ยวก่ะ เดี๋ยวก่ะ
เอาเหมาะๆ เอาแซ่บๆ เน่อ เอาลำๆ เน่อ
ได้เลยครับ ฝีมือผม ฝีมือผม
เอาลำๆ เอาลำๆ ตักมาเลยบ่
โอ้ เดี๋ยวก่ะอ้าย เดี๋ยวก่ะ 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 ไฟก่ำลังดัง
ใส่ถ้วยมาเลยบ่ ฮะ
ไฟก่ำลังดัง
โอ้โห มันจะหักเลียดง่ายละเบื่อวะ ลีลานักป่ะ ตักใส่ถ้วยมาเลย
เดี๋ยวก่ะ เดี๋ยวก่ะ
โอ้โห นี่มันต้องหักเลียด มันกิ๋นละบ่ะ บ่บ่ะ บ่กิ๋นก็ได้บ่ะ
ครับ น้ำแรกนะครับ เฮาลวกก่อน น้ำที่สองเฮาก็ต้มครับ เดี๋ยวเฮาเทน้ำแรกนี้ขว้างนะครับ
นิกกี้
ครับผม
ตักใส่ถ้วยมาเลย
ยังบ่เสร็จนะ
อยาก ฮะ
ก่ำลังต้มน้ำแรกอยู่ครับ ร้อนก้า
ยังบ่ได้กิ๋นเตื้อ
แม่น
โอ้โห ปอบ่ะ เหลือเวลามานี่มา ไม่ใช่ล้ำเหลือ
ผมกวนก่อนไอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ก็ต้มตั้งแต่เจ๊าละ มา เอา อันนี้ต้มน้ำ น้ำตี้เต้าใดละ
น้ำแรกอยู่ครับ
นี่น้ำแรก
แม่น
อ๋อ น้ำแรกนี่เอาขว้างตึงเห็ดก่อน
เอาขว้างกับน้ำไง ฮะ นี่จะต้มแหมเห็ดอะ
อ๋อ เอาขว้างกับน้ำ
แม่นครับ
มา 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 ของใช้กำ กำกะละมัง ระวังฮ้อนเด้อ น้ำแรก อันนี้เฮาก็จะเอาน้ำไว้นะครับ เอาเห็ดขว้าง มา
เอาเห็ดไว้ครับ ไอ้ เอาน้ำขว้าง
อ๋อ เอาเห็ดไว้
แม่นครับ
โอเคครับผม มา มาจ้วยกั๋น มารอกั๋นนิกกี้นี่ฮะว่าข้าบ่ได้กิ๋นละ เอาใส่ ลุงชัยมา เอาใส่ ไปสั่งไอ้นี่ลุงชัยอยู่บ่ได้นี่ น้ำบ่ปอแน่นอนนะว่า ไปเทศบาลไปเอารถดับเพลิงมาก่อน เอารถดับเพลิงมา ไปเทศบาลมา น้ำบ่ปอ
บ่ปอแฮ่หยัง
ไปเอามา ไปเปลี่ยนมา
น้ำมีหั้น ไปเต็มถังหั้น
บ่ปอนะ ปอ ปอ
ผมว่าเดี๋ยวจะเป๋นขั้นตอนต่อไป เฮาจะมาต้มเห็ดกั๋นละครับ เดี๋ยวเฮาจะมาใส่ขมิ้นจะไคร้ก่อนครับ
โห ไปว่าไปเลย ไปใส่เตื้อ ไปใส่เตื้อ
ใส่เลยครับ
โอ้ย ลอยกระทงก็ใส่
ใส่เลยครับ ใส่เลย
ใส่มาละ นี่
ใส่เลยครับ
เดี๋ยวเฮามาจิมฝีมือนิกกี้ก่อน
ละขาดบ่ได้ครับ กะปิ อะหยังครับ ครับผม
โอ้ย กะปิตวย
แม่นครับ มา
ครับผม มาเลยไอ้ใส่ โอ้ย ฝรั่งมักกะปิป่ะ โอ้ โตต๋ายละฮา มันจะให้เสี้ยงกับกะปิ ฉิบหายกับกะปิ แต่น้อยเดียวพอหาย ครับผม โอ้ย
นี่ครับเนาะ
โอ้ย หนักไป ขออ้อมหน่อย ครับผม โอเค มอกแงมไอ้ อื้อหือ สุดยอด ครับผม โอ้ย สะเด็นใส่เสื้อใส่ผ้า หารูปๆ ระเบิดมา ครับผม มา มา เดี๋ยววันนี้เฮามาชิมฝีมือการทำต้มยำเห็ดกับฝรั่ง
ครับไอ้
โอ้ย ไปจิ้มจะเตื้อต๋ายแล้วครับว่า
ครับผม
ผมจะจิ้มเลยอะ
รอ รอนะครับไอ้
รอ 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 ขอใส่เห็ดกำ
อันนี้ก็ถือว่าเป๋นเคล็ดลับเฉพาะนะครับผม ใส่หอมแดงครับ น้ำจะได้หวาน จะได้หอมขึ้นมาหน่อยครับผม เป๋นเคล็ดลับเฉพาะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นหน้าต๋าเห็ดตี้เฮาไปลวกกั๋นมาเรียบร้อยนะครับเนาะ ดู เดี๋ยวเฮาจะมาฉีกกั๋นหื้อมันมีหลายๆ ชิ้นครับ นี่ มันอันใหญ่ครับ เคี้ยวบ่ไหว
บ่ถนัดเต้าใดครับ ฉีกเห็ดอะ ผมถนัดฉีกทุเรียน
เอาเห็ดตี้เฮาฉีกกั๋นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอามาลงต้มกั๋นได้เลยครับ มา เห็ดตับเต่าขาวครับ มาเดี๋ยวเราจะมาปรุงกั๋นนะครับเนาะ ใส่รสดีเข้าไปครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับผม ครับ ครับผม คลุกเคล้าเข้ากั๋นครับ เดี๋ยวผมจะเอาพริกลาบลงไปปรุงกับเห็ดเลยครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่ายำเห็ดนะครับเนาะ นี่ ผักลวดลงไปยำเลยครับ
นี่ผักหยังครับ ผักไฮ
ผักไฮครับ
ยอดผักไฮ
ครับผม
โอ้โห น่ากินเลย เหมือนยำจิ๊นไก่เลย หน้าต๋า
เหมือนครับผม
จะออกเป๋น
ยำจิ๊นไก่
ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป๋นต้นหอมผักชีและผักไผ่หอมด้วนเนาะ
ครับ
โอ้โห ใส่ลงไปครับ อ่อยหน้า โรยหน้าเนาะ ประมาณนั้น โอ้ ฝรั่งจื้อบุญปั๋น เป๋นว่าเปิ้นชอบทำอาหารเหนือลอ สุดยอดเลย น่ากิ๋นขนาดเนอะ ดูครับ เอามาดูหน้าต๋ากั๋นครับ น่ากิ๋นขนาดเนาะ โอ้โห
แม่นครับ
ครับผม
ทำไมได้ครับ
โอ้ย น่ากิ๋นขนาด
โอ้โห ดู เป๋นติ่นเลยครับเนี่ยฮะ
เป๋นติ่นใหญ่ๆ เนาะ น่ากิ๋นขนาด บรรยากาศเหมือนกิ๋นยำจิ๊นไก่อย่างใดอย่างอั้นเนอะ ดูฮะ น่ากิ๋นขนาดครับผม เดี๋ยวมากิ๋นด้วยกั๋นเนาะ
ครับผม
มาครับ มาครับ มากิ๋นด้วยกั๋นครับผม เสร็จพิธีฮะ มาลุงชัยมาเลย มานิกกี้มาเลยครับ ครับผม นี่ฝีมือของนิกกี้เนอะ ฝีมือนิกกี้ อ่ะ กิ๋นเลยฮะ โอ้ ชิมดู ชิมเลย เดี๋ยวผมป้อน ผมป้อน มันจะฮ้อนไป มีลวกปาก มันจะลวกปาก
โอ้ย กิ๋นคนเดียวฮะ
นี่
บ่ต้อง ยิงเอาข้าฮะ กิ๋นหยัง
ลวกนักแกเลย เดี๋ยวบอกรสชาติ บอกรสชาติเลย ลุงชัยบอกเลย บอกเอฟซี รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็แค่ยังบ่ตันได้เข้าปากสักกำ รสชาติเป๋นใด
ถามมาได้กะ
ได้
เย็นชุ่มฉ่ำ <laughs> ต๋าตั้งเกิกเดิก
ลำครับ ลำ
ฮะ ได้กับว่าเล่นอ่ะ
รสชาติเหมือนยำจิ๊นไก่นะครับเนาะ
เหมือน
เหมือนนะครับเนาะ
โอ้ รสชาตินี่บ่ต้องพูดถึง ลำแต๊ มันเหนียวนึกๆ นึกๆ เหมือนเฮาว่าเฮากิ๋นไก่เลยเนาะ
แม่นครับ
เฮาว่าไก่ ไก่เนี่ยเริ่มได้ขายละ ถ้ามีเห็ดนี่นะ มันได้ขาย ให้มากิ๋นละ ตั้งตี้ไปบ่กิ๋นเป็ด บ่กิ๋นไก่ละ หัวแค่เห็ดบ่า เหมือนกั๋นขนาดละ
มันก็เหมือนอย่างยำตี๋นไก่อะ
แม่นครับ
ลำ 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 โอ้ เหลือนี่มา เอาฉีกใส่ด้วยกั๋นป่ะ
บ่ใจ้ บ่ใจ้ครับบ่ใจ้
แม่นเหรอ
ไปได้แฮ่อย่างมันบ่ได้ต้ม
อย่างเดียวกั๋นนะ เห็ด
กิ๋นกิ๋นนะ
ใส่ด้วยกั๋นได้ป่ะ
บ่ใช่ บ่ใช่
โอ้
บ่ได้
มันอย่างเดียวกั๋น
มันบ่ได้ต้ม
อย่างเดียว มันเห็ดอะ อย่างนี้มันเห็ดอย่างบ่า มาใส่ด้วยกั๋นป่ะ
บ่ใช่
กิ๋นได้อย่างเดียว เห็ดอย่างเดียวกั๋นใจ้กะ เห็ดปี้น้องหลายบ่ใจ้กะเนี่ย เห็ดปี้น้องหลาย เอากิ๋นก่อน แซ่บ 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 เหมาะ
จืด ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
อ้าว